ครบห้ารอบ วันนี้ สถานที่ก็เป็นณเกาะเตียบ ใช่ไหมเกาะเตียบ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร แล้วก็เรามายืนกันอยู่ที่กรรมกินปูห้อยขานะครับวันนี้เราก็อิ่มท้องเที่ยวชมบรรยากาศทุกที่แล้วก็จะถ่ายรูปร่วมกัน ภาพที่ออกมาวันนี้ เราใช้โดรนเป็นตัวถ่ายเราจะยืนกันเป็นรูปหัวใจ ล้อมพี่เราทั้งสองคนไว้ตรงกลางนะครับ พวกเราทุกคนชาวโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพร หลงรักพี่ๆทั้งสองนะครับ ขอให้พี่ทั้งสองมีความสุข อขอให้มีความสุข นะครับเออ อ่าเป็นรูปหัวใจเป็นรูปหัวใจ <laughs> เออ มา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 พี่สัญญาคุยหน่อยแล้วพี่สัญญาคุยหน่อยกับพี่ออสเร็วๆอยู่ตรงกลางคุยหน่อยหลงรักพวกเราหรือเปล่าพวกเราหลงรักพี่อ่า
ครับ หลงรักทุกคนแล้วครับ <laughs> โดยเฉพาะท่านโยธาได้จัดกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็ ต้องขอบคุณ น้องๆ แล้วก็ท่านโยธา ที่ เป็นเกียรตินะครับ เป็นเกียรติที่ได้จัดกิจกรรม ในการในวันนี้นะครับ มาเที่ยวท่องเที่ยวสถานที่ธรรมชาติ ซึ่งเรามาครั้งแรกนะครับ ก็ประทับใจนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ทุกอย่างทุกคำพูดของพี่สัญญาก็เช่นเดียวกันครับ ก็ขอ <laughs> ผมรักและทุกคนนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องด้วยกัน อยู่กันมาสามปี ผมก็ประทับใจ ไม่เคยเกลียดไม่เคยโกรธใคร ผมก็มีไม่เคยโกรธว่าคนนี้จะว่าใครก็รักทุกคนเหมือนเดิม เหมือนน้องทุกคนครับ แค่นี้ครับ
ตัวแทนวันนี้มาจากมาจากลูกขับรถมาห้าร้อยกิโลเพื่อมาแสดงความยินดีกันสองคนเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแสดงความยินดีกันหน่อยมามาเดินก้าวเข้ามา
ขอเลยครับ
อันดับแรกต้องขอบคุณน้องชายสุดรักโยธาชุมพร เออก็คือไม่เคยลืมพี่เลย ก็ เราส่งหมูรูปหมูกระทะริมชายหาดไปให้เขาบอกว่าที่เนี่ยมีที่ชุมพรนะ <laughs> และทีนี้ ท่านโยธาก็เออได้มีโอกาสเลี้ยง เกษียณให้เจ้าหน้าที่ ก็เลยนึกถึงว่าเออเจ๊เคยส่งรูปนี้มาก็เลยเออ บอกเจ๊หน่อยดีกว่า ก็สะดวกก็มาก็มากับน้อง ก็ขอบคุณมากเลย แล้วก็มาได้เจอน้องๆ ซึ่งเคยเห็นหน้ากันแล้ว แล้วก็ยังไม่เคยรู้จักก็ได้มารู้จักวันนี้ก็ขอบคุณมาก น่ารักทุกคน ก็ขอให้ ท่านที่เกษียณทั้งสอง ก็เกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ก็มีชีวิต
ต้อนรับด้วยต้อนรับด้วยเป็นรุ่นพี่ต้อนรับน้อง
<laughs> อ๋อใช่ใช่ก็รุ่นพี่นี่ก็คือ ปีหนึ่งแล้วเนาะ กันยานี้ก็ขึ้นปีที่สองก็ขึ้นทำเนียบแล้วมีรายชื่อแล้วจ้ะ <laughs> โอเคขอบคุณมาก
ไหนไหนไหน ขอบคุณขอบคุณพี่สุรินทร์ขอบคุณทีมงานของสาขอบคุณพี่อนันต์ขอบคุณพี่หมูนะครับวันนี้ที่มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับมาร่วมสนุกกับพวกเราชาวโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดชุมพรในเรื่องของการทำกิจกรรมส่งเสริมความรักความสมัครสมานสามัคคีในองค์กรนะครับ เย้ ครับ มามามาถ่ายรูปร่วมกันถ่ายรูปร่วมกัน
พี่ปัญญามานี่ข้างหน้านี่
อ่า
อ่าเออพระเอกพระเอกกับนางเอกอยู่ข้างหน้า มามาเดี๋ยวหัวหน้าไปอยู่ใกล้ๆด้วยมา มามามาพวกเรามาพวกเรามามา ธรรมชาติงดงามนะครับ นวัตวิถีชุมชนที่สวยงามนะครับ ก็ใครดูคลิปนี้ก็มาเที่ยวเกาะเตียบและจะประทับใจไม่มีใครผิดหวังครับเชิญชวนครับเย้